ลุงบิ้วชวนให้มาอิ่มท้องกันที่ร้านซ้งเป็ดพะโล้ผู้สร้างสรรค์เมนูเป็ดพะโล้ต้นตำรับอันลือชื่อ ร้านไหนอร่อยใกล้บ้านลุงก็ต้องถูกลุกลานเป็นธรรมดาก็เพราะว่าแกกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มอย่างที่บอกปอบเรียกพ่อดูซิว่าวันนี้จะกินหนีหรือจ่ายตังค์ถ้าเฮียเจ้าของร้านหลงคารมลุงนะเป็ดกินฟรีแน่ๆเมนูเป็ดพะโล้ร้านซ้งเฮียเจ้าของร้านเขาเปิดขายมานานมากกว่าสามสิบปีแล้วนะมีหลายสาขามากๆและสาขานี้ตั้งอยู่บนถนนสายไหมวัชรพลนับเป็ดในหม้อต้มดูแล้วเหมือนถังผลิตอาวุธสงครามแต่นี่ก็คงเป็นสงครามน้ำย่อยแล้วแหละเพราะบรรจุไปด้วยเป็ดตัวใหญ่ๆแสนน่ากินเป็ดที่ทางร้านเลือกใช้เป็นเป็ดเชอรี่คัดขนาดพอดิบพอดีต้มกับเครื่องสมุนไพรและเครื่องพะโล้ต้มจนเครื่องทุกอย่างซึมถึงเนื้อหั่นเนื้อเป็ดมาเป็นชิ้นกำลังดีพอดีคำกินเนื้อเป็ดเคี้ยวนุ่มละมุนลิ้นไม่มีกลิ่นสาบได้รสชาติเครื่องเป็ดพะโล้แถมยังมีน้ำส้มที่ทางร้านปรุงรสเองกินคู่กับเป็ดเพิ่มรสชาติถูกปากดีแท้ในถาดยังมีไส้เป็ดที่ลวกกับน้ำเป็ดพะโล้ไส้เป็ดเคี้ยวหนุบหนับกรึบกรึบแล้วมีเลือดเป็ดที่ต้มในน้ำพะโล้เช่นกันเลือดเป็ดกินนุ่มปากดีจังแล้วยังมีน้ำพะโล้รสเข้มข้นที่ได้จากการต้มเป็ดราดแบบชุ่มฉ่ำไม่เหือดแห้งกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆช่างเข้ากันดีหรือไม่ถ้าจะสั่งเป็ดพะโล้เอาแต่เนื้ออย่างเดียวก็ได้นะและที่ร้านนี้ยังมีอาหารไทยจีนทีเด็ดที่ร้านคิดสูตรขึ้นมาโดยเฉพาะเน้นเรื่องการคัดสรรวัตถุดิบสดใหม่และเมนูใหม่ๆหมุนเวียนมาอยู่เสมอให้เหล่านักกินได้เลือกกินตามใจชอบหากใครมาถึงร้านแล้วไม่รู้จะเลือกสั่งเมนูอะไรดีลุงบิ้วมีเมนูจานเด็ดมาแนะนำให้ลองชิมเมนูนี้คือกะเพราเป็ดจัดว่าเด็ดทั้งเผ็ดทั้งร้อนก่อนจะไปผัดต้องเอาเนื้อเป็ดไปทอดกับน้ำมันเดือดๆแล้วหั่นซอยจึงนำไปผัดใส่ทั้งพริกทั้งกระเทียมผัดให้ฉุนเพื่อดับกลิ่นคาวอย่างที่บอกเมนูกะเพราติดอันดับหนึ่งอาหารจานผัดอร่อยที่สุดในโลกของปีนี้แต่ลุงบิ้วกินไปเริ่มคอแห้งเลยขอเมนูน้ำมาคั่นกลางสักหนึ่งอย่างพ่อครัวจัดให้ไม่รีรอเมนูซุปเปอร์ตีนไก่ดูดดูดดุนดุนเนื้อก็ยุ่ยติดออกมาหอมน้ำซุปกลิ่นพะโล้รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานตามด้วยเค็มลงตัวซดแล้วล่องคอแต่ไม่วายลุงบิ้วร้องแสบปากทั้งปากพองเลยขอเมนูทานง่ายๆพ่อครัวจัดให้รอไม่นานผักบุ้งไฟแดงเมนูคุ้นเคยแต่แปลกตาพอพ่อครัวใช้ก้านอ่อนของผักบุ้งให้ความกรอบบวกกับการปรุงรสที่คล่องมือบอกเลยว่าได้ครบทุกรสจริงๆร้านนี้เอาอยู่ทุกเมนูวันนี้ลุงบิ้วปีดี อิ่มท้องปีดา ผู้ชมคะ คิดว่าลุงบิ้วสั่งให้ทางร้านเสิร์ฟหลายเมนู หลายจานขนาดนี้จะมีเงินจ่ายเขาไหมคะ แน่นอนค่ะ เป็ดทั้งตัวอร่อย ร้านซ้งบวกกับกะเพราไฟลุกโชน และผัดผักแอบหลบกล้องกินเรียบร้อยแล้ว แบบฟรีๆแล้วเพ่นหนีหายวับไปในสายลม ถ้าเฮียเจ้าของร้านซ้งอยากคิดค่าเสียหาย ก็แอบกระซิบถามแอดมินได้นะคะ จะชี้พิกัดที่พักอาศัยของลุงบิ้วให้ แต่ขอค่าชี้เป้าเป็นเป็ดพะโล้แสนอร่อยสักสองตัวแล้วกันค่ะ หนูจะได้แบ่งผัวหนูกินบ้าง